ด้วยความที่ผมอยากเล่นเกมผีมากๆเลยหาเกมผีมาเล่น ก็เลยมาตกที่เกมนี้นั่นเอง ลูกเกมอะไร ใช่แนวผีนั่นแหละซึ่งมันมี The Room The Home อะบ้านของฉัน นี้ The โรงพยาบาลเหรอ ไม่ใช่ ไม่รู้ อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน The Nightmare เหรอ แล้วก็ Night ไม่ มันไม่ใช่ Night เออช่างมันเถอะ เอามันมีเยอะมากเลย Dead Night ไม่ ของบ้านของฉันหน่อย โอเค ปิดปิดปิด ตัวเกมมันก็ ฮะ ภาษาจีนเลยเหรอ แคมหนึ่ง พิมพ์อะไรไม่รู้ไม่เข้าใจฮะ ภาษาไม่เข้าใจ เข้าไปเลยแล้วกัน CPD CPD ดอมดอมเยสเยส ดีฟดีฟ อะไรนี่ เข้ามาเถอะ อยากเล่นก็เล่น ไม่อยากเล่นก็ ไม่ต้องเล่น โอเค ไป ด้วยความที่เป็นแนวเห แล้วก็เล่นตอนตีหนึ่งแล้วด้วยดิ คงไม่มีคนกลัว หรอกมั้ง ไม่กลัวหรอกไม่กลัวหรอก เล่นโหมดไหนครับ Easy ทำไมไม่ลองอย่างนี้ล่ะ Nightmare เอา Easy ให้รอดก่อนแหละ หรือกิที Hard ก็ดีนะ มันจะได้ท้าทายหน่อย อารามเปิดมาในบ้านของฉัน ไม่รับสายแล้ว
This is an official report from the police department.
ไม่รู้อะ
We have received reports that a criminal is in your local area.
ใช้รูปปิดไฟไปเลย Hello
Unfortunately, the phone service will be down for repairs.
Have you
Here are steps to ensure your safety if you are a victim of an intruder incident.
so อังกฤษ
1.
Don't know
Hide and don't wander the house.
ฉันพูดอังกฤษไม่ ค่อย
Stay in one room.
ได้นะ
2. Wait for the intruder to leave the home.
รู้แล้ว ครับพูดภาษาจีนขนาดนี้
3. If the intruder sees you, then I hope you are now prepared for when you are in an intruder incident.
ดูคอมก่อนนะครับ โอ้ มันอยู่แคมหนึ่งอะ เฮ้ย มันไปแคมไหนอะ แคมไหนฮะ แคม6เลยหรือเปล่า หรือแคม9หรือแคม5แคม4แคม8ไม่มี แคม2อยู่ข้างนอกไม่มีนะ โอเค โอเค มัน มาแล้ว มันมาแล้ว ปิด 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 ลองเปิดม่านดูดิ <laughs> เราแอสเซสแล้วนะ เราหวาดกลัวแล้วเนี่ย ไม่มีใครอยู่ โอเค รับสายดี อย่าช้า อย่าช้า โอ้ ไฟดับ ไฟดับแล้วมองไม่เห็นไง โอ้โห มันไรกัน เพื่อนไม่ช่วยอ่ะ เพื่อนไม่ช่วยอะไรเลย เรายิ่ง หรือว่าเรามีอยู่คนเดียวนะ โอเค เรานั้นดันอยู่ เรานั้นดันอยู่คนเดียวไง มันออกไปดื้อๆเลยเนี่ย โอเคเราตาย เฮ้ย น่าเศร้าจังที่เราตาย เรายังไม่โดนผีหลอกเลยนะ เพื่อนออกอ่ะ ไม่ช่วยเล่นด้วยอ่ะ โอ้โห งอนเลยนะ เรานี่งอนเลยนะ ไม่ช่วยเล่นอ่ะ งอนเลย โอ้ ไปละ ไม่ได้โดนผีหลอกด้วย